บุหรี่เป็นสิ่งเสพติดที่สามารถเสพได้ โดยไม่ต้องรับโทษทางกฎหมาย และมีความสัมพันธ์กับวิถีชีวิตคนไทยมาอย่างยาวนาน จากรายงานกระทรวงสาธารณสุขสหรัฐอเมริการะบุว่า ในทุกสิบคนที่เสียชีวิตทั่วโลก จะมีผู้เสียชีวิตจากสาเหตุการสูบบุหรี่หนึ่งคน บุหรี่เป็นสาเหตุของการเกิดโรคต่างๆของคนทั้งโลก เช่น โรคมะเร็ง โรคเกี่ยวกับหัวใจและหลอดเลือด โรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจ โรคเกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์ เป็นต้น การสูบบุหรี่มีผลเสียต่อสุขภาพ และนับเป็นปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญที่ทำให้เกิดภาวะโรค ทั้งทางตรงต่อผู้สูบเอง และทางอ้อมต่อบุคคลข้างเคียง กลุ่มวัยรุ่นเป็นวัยที่รับและเรียนรู้สิ่งต่างๆได้รวดเร็ว ทำให้ค่านิยมการสูบบุหรี่แทรกซึมเข้าไปในกลุ่มวัยรุ่นได้ง่าย ซึ่งพบเห็นกันมากขึ้นตามศูนย์การค้าและที่สาธารณะต่างๆ โดยวัยรุ่นเชื่อว่าการสูบบุหรี่บ่งบอกถึงการมีรสนิยมที่ดีเกิดความเท่ จากสภาพปัญหาดังกล่าวข้างต้น ทีมงานวิจัยนำโดย ดอกเตอร์ถนอมศักดิ์บุญสูและคณะ ได้นำมติสมัชชาสุขภาพแห่งชาติเรื่องยาสูบมาใช้ปฏิบัติในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี โดยอาศัยการวิจัยเชิงปฏิบัติการแบบมีส่วนร่วม ให้สามารถขับเคลื่อนมติสมัชชาสุขภาพแห่งชาติไปสู่ภาคปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม ในครั้งนี้ได้มุ่งที่จะขับเคลื่อนมติสมัชชาสุขภาพแห่งชาติ มติที่หก มาตรการในการควบคุมปัจจัยเสี่ยงต่อสุขภาพด้านยาสูบ นำไปสู่การปฏิบัติในพื้นที่ ร่วมกับโรงเรียนนาเยียศึกษา ราชมังคลาภิเษก และเครือข่ายองค์กรในชุมชน โดยมีกลุ่มเป้าหมายหลักคือ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่หก จำนวน เจ็ดร้อยยี่สิบหก คน ในการวิจัยในครั้งนี้ได้มีการดำเนินการระหว่างวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งมีการดำเนินการดังนี้ หนึ่ง มีการประชาสัมพันธ์โครงการการนำมติสมัชชาสุขภาพแห่งชาติเรื่องยาสูบไปปฏิบัติที่จังหวัดอุบลราชธานีในที่ประชุมระดับจังหวัด กับหัวหน้าส่วนราชการสังกัดสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี สอง ประชุมชี้แจงโครงการต่อผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในพื้นที่อำเภอนาเยีย สาม ประชุมแกนนำนักเรียนในการวิเคราะห์สถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินงานด้านยาสูบในพื้นที่ โดยใช้กระบวนการวางแผนอย่างมีส่วนร่วม หรือ เอ ไอ ซี เพื่อให้เกิดความเข้าใจร่วมกัน สี่ จัดทำและพัฒนาเครื่องมือในการเก็บรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับการมีส่วนร่วม ในการขับเคลื่อนมติสมัชชาสุขภาพเรื่องยาสูบร่วมกัน ห้า แบ่งทีมงานในการเก็บข้อมูลในพื้นที่ แล้วลงพื้นที่ทดลองเก็บข้อมูลและนำมาพัฒนาเครื่องมืออีกครั้ง จนเครื่องมือสมบูรณ์และลงพื้นที่เก็บข้อมูลอีก และในขณะนี้ทีมวิจัยได้นำข้อมูลที่เก็บมาได้ รวบรวมและวิเคราะห์ข้อมูลร่วมกัน ได้แยกข้อมูลออกเป็นสองส่วนคือ ส่วนที่หนึ่ง ข้อมูลเชิงคุณภาพ จะพิจารณาจัดกลุ่มข้อมูลเป็นการอธิบายปรากฏการณ์ มีการอ้างอิงถึงคำพูดของผู้ให้ข้อมูล และมีการตรวจสอบข้อมูลแบบสามเส้า ส่วนที่สอง ข้อมูลเชิงคุณภาพจากแบบสอบถาม จากการดำเนินการที่ผ่านมาด้วยการเสวนากลุ่มกับเด็กนักเรียนโรงเรียนนาเยียศึกษาราชมังคลาภิเษกแล้วพบว่าเด็กที่สูบบุหรี่ในโรงเรียนจะมีอายุเริ่มต้นที่ สิบสาม ปีถึง สิบหก ปี สถานที่ในการสูบบุหรี่มักเป็นที่ลับตา เช่น ห้องน้ำ หลังโรงเรียน ห้องประชุม ถ้าอยู่ภายนอกโรงเรียน ไม่ว่าจะเป็นหน้าโรงเรียน ร้านค้าชุมชน บ้านตัวเอง ทุกที่ที่มีบุหรี่ รวมถึงที่สาธารณะ ส่วนค่าใช้จ่ายที่เสียไปต่อคน ต่อเดือน ประมาณ สามร้อยถึงหกร้อย บาท และสาเหตุที่ทำให้เด็กนักเรียนมีพฤติกรรมในการสูบบุหรี่ นั้นคือ เพื่อนชักชวน ขาดความเข้มแข็งทางจิตใจ ขาดความมั่นใจในตนเอง ต้องการคลายเครียด ค่านิยมความเท่ ความอยากลอง มีสิ่งล่อใจในการเลียนแบบ คนอยู่ใกล้ตัวมีพฤติกรรมสูบบุหรี่ การยอมรับและไม่ต่อต้านการสูบบุหรี่จากครอบครัว สถานที่ เงิน สิ่งแวดล้อม เอื้อต่อการสูบบุหรี่ และการไม่นำเอากฎระเบียบมาใช้อย่างจริงจัง การขาดการวางแผนร่วมกันกับภาคีเครือข่าย ในการขับเคลื่อนมติสมัชชาสุขภาพแห่งชาติเรื่องยาสูบไปสู่ภาคปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม นั้นต้องอาศัยภาคีเครือข่ายในพื้นที่ คณะวิจัยได้สนทนากับกลุ่มผู้บริหาร คณะครู เจ้าหน้าที่ตำรวจ เจ้าหน้าที่สาธารณสุข และผู้นำชุมชน พบว่า ทุกคนไม่รู้จักสมัชชาสุขภาพ บางคนรู้เฉพาะวันงดสูบบุหรี่โลก ไม่รู้ว่าโรงเรียนเป็นสถานที่ปลอดบุหรี่และในการนำเอากระบวนการสมัชชาสุขภาพมาใช้ น่าจะช่วยในการจัดการเรื่องบุหรี่ได้อย่างดี เพราะทุกส่วนจะได้เข้ามาร่วมจัดการกับปัญหาร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นตำรวจที่รับผิดชอบโครงการเยาวชนสัมพันธ์ ผู้นำชุมชน มาร่วมคิดค้นวิธีการค้นหาปัญหาที่แท้จริงของนักเรียนที่เกี่ยวข้องกับการสูบบุหรี่ ได้แก่สมาชิกในครอบครัว คนในครอบครัวและเด็กนักเรียนเห็นเป็นเรื่องปกติ จำเป็นต้องหาวิธีการทำให้ทุกคนเห็นว่า สื่อบุคคลที่ดีในการไม่สูบบุหรี่นั้น คือกุญแจสำคัญในการเป็นต้นแบบในการขับเคลื่อนสมัชชาสุขภาพ นี่ก็เป็นการนำเอากระบวนการสมัชชาสุขภาพมาขับเคลื่อนในพื้นที่ เพื่อให้เกิดเป็นรูปธรรมในเรื่องของยาสูบ โดยมุ่งหวังที่จะให้เป็นแนวทางปฏิบัติที่เป็นรูปธรรมที่ชัดเจน กับทุกหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ไม่ว่าผู้ปกครอง ครู ผู้นำชุมชน เจ้าหน้าที่ตำรวจ เจ้าหน้าที่สาธารณสุข และอีกหลายภาคส่วนที่ต้องเข้ามาร่วมมือกันในการแก้ไขปัญหาในครั้งนี้